กินเบิ้งเล็บมันนี่เวลาคอมันเป็นเล็บงกวิ่งมึงต้องกิน
<laughs> กิน
แคลเซียมสูงปานหยัง
เออ
กระดูกอ่อนๆหัวยำมึงเด้อ
ใช่เล็บควายพี่ลองกินดูพี่ไก่ <laughs> เดี๋ยวเผาเสร็จก็เอาไปต้มนะครับ
น้ำไปทาน ลงพอดีไหม
พอดี
หม้อเล็กแล้วบาทนี่
แหม
นี่ดูเตาเรา ใครขโมยเตาเราเอามาคืนด้วยเด้อ <laughs> ไม่มีเตาใช้แล้ว
กัดยุงเอาว่าเอาแม่ขาแมง
เอามะนาวมาทาแขน
โอ้ยบ้านใดบ้านนั้นก็บ้านนี้เนาะ
<laughs>
กัดกูแม่กัดกูแม่ยุงยุง่
นี
มันจ่อเข้าไปข้างในที่มันบ่จัดมันบ่กันนี่เลยเหรอ
เนี่ย เจอกูวะกัดกูแม่ไม่กัดเห็นไหม
<laughs>
โอ้ยซ้อไปตาม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบไป
ซ้อไปตามร่องมันแหมจะไปสับทำไมซ้อไปตามร่องกระโดงมันก็
เออบ่อย่า
แม่ก็ชอบไปแล้ว
ออกแล้ว
ตีนวัวครับท่านวันนี้ ครับ <coughs> นะฮะ
อันนี้ก็แซ่บได้มืด
อย่าถ่ายเยอะตัดต่อยาก
เล็บมันน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะต้มไปให้กำนัน
<coughs>
เอ้าเล็บมันแซ่บเด้อ
เห็นไอ้มัก
เดี๋ยวตุนไว้เปื่อยๆรอ
เอ้า กินเบิ้งเล็บมันนี่เวลาคอมันเป็นเล็บงกวิ่งมึงต้องกิน แคลเซียมสูงปานหยัง
<laughs> กิน เออ
กระดูกอ่อนๆหัวยำมึงเด้อ
ใช่เล็บควายพี่ลองกินดูพี่ไก่ <laughs> คนที่ไหนมากินเล็บควายอะ <laughs> สี่ตีนวันนี้นู่นตีนอีกตีนเข้าไปแทะเล่นแล้ว
เห็นสองตีนเหมือนคิดว่าจะกินไม่หมดไง <laughs> มือตาสี่ตีนเลย
<laughs> ซื้อสี่ตีนเลย
ดูทรงเหมือนน้อยๆนะดูเอามันไม่น้อยนะก๊อฟเวลาแกะออกมาแล้วอะ
นี่ตีนควายนะครับ นี่เรากำลังถอดเล็บมันออก โอ้ควัน
โอ้ออกเลยวะ
สุดยอดเลย เผาถอดเล็บแล้วก็ ขูดดำๆมันออก ทำไมแม่เราผัดผักบุ้งอย่างเงี้ยวะพี่3 นาทีก็ได้กินกัน <laughs> ทำไมต้องมาทำอะไร
มันไม่จับ
ที่มันยาก คนทำเยอะใช่ไหมเท่
โอ้ เนื้อไหลเลยวะ
เย้นี่ครับ
อินยังคักดีเนาะ
ตอนแรกซื้อมาแค่2 ตีนกลัวน้อยก็
บ่เปื่อยนี่ยำบ่เข่าเลยนะ
หัวบ่เปื่อยบ่นี่แหละ
เลย ซื้อมา4 ตีนเยอะเกินไป
ปีแควรุดเลยเลย
ใครใส่ฟันปลอมห้ามกินนะเมนูนี้ถ้าไม่เปื่อย
พ่อเฒ่า
นี่ ถอดเล็บ <coughs> ขูดดำๆมันออกแล้วก็มาหั่น3 ทีไม่ลงที่เก่าสักที
เอามารับอากาศนั่งเถอะ
ไม่เอาลงมาแล้ว
ให้มันอยู่แต่ในรถ
เอา
โอ้ยสับแต่ละทีไม่ลง
เออสับให้มันแตกมันจะค่อยเวลามันจะได้เปื่อยมันจะค่อยกินง่าย
อ๋อ มันจะได้ซึมเข้าเนื้อ
ใช่
เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ก็ล้างเสร็จแล้วก็โยนทิ้งเนี่ยให้ปลากิน นี่ ตีนควายนะครับ ต้มตีนควายวันนี้ นี่ดับคาว
เอาไปสมุนไพรวะเฮ้ย
เมียไก่เช่าบ้านอยู่เหรอ
นี่กระทะได้อยู่
ลงพอดีไหม
พอดี
พ่อเล็กแล้วบาทนี่
แหม สี่ขาเนาะมันจะเหลือสิ
เผาทิ้งไว้ต้มพรุ่งนี้
บอกหาทับตอนไหนก็ดี
ทุกทีก็ซื้อแต่สองขาแล้วแต่กูดูมันกูจะกินหมดนี่แหละกูหิวข้าว
มันกินยาทุกอย่างอะ
นี่ ต้มตีนควายครับ ตุ๋นอีก4 ชั่วโมง
4 ทุ่มจับเวลาไปเลยครับ
เชฟน้อยนี่ ตามยถากรรมไหมฝาก็ไม่มี
แต่มันน่ากินจริงนะครับ
สุดๆว้าย
เอา ขอยัดไฟหน่อยครับตัวนี้
ไปผ่าฟืน พูดมากไปผ่าฟืนก่อนให้มันเสร็จ
ตอนนี้เป็นเวลา ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ยังไม่มีวี่แวว จะเปื่อย นี่นะครับต้มตีนวัวที่ลานจอดรถ นี่นะ สรรหากินแต่ละอย่างตีนควายเงี้ย 4 ทุ่มไม่รู้จะเปื่อยหรือเปล่า นี่ก็
ซื้อไอ้
<coughs>
ซื้อเค้กอันเนี้ยให้เขาไปแจก
ทาน <coughs> เย็นๆก็ตั้งวงกันครับ ไม่มีอะไรอยู่แล้ว เดี๋ยวกินเสร็จก็ไปวิ่งงานเลยใช่ไหม
สามกล่องเลยอ่ะ
ก่อนมันจะเดือด
ใช่
บ่ได้ทอดเดือน
ทำน้ำจิ้มครับ
ว่าจะพอเดือน
พริกนี่ไม่ใช่พริกเผานะแต่ว่ามันเปียกฝน
ฝนมันตก
ฮะ
โอ้ยแต่มันต้มใส่นี่หม้อมันหนา
แม่นหม้อสแตนเลสมันร้อนช้า
เนี่ยว่าไม่มียุงเห็นเลย
อยู่ไม่กันมันเป็นเพื่อนกันกับน้อย
โอ้ยอย่าว่าเออ
ยุงนี่มันตัวเท่าช้างนี่ไม่กลัวยุงเลย
เอารีบบีบแบตจะหมดแล้ว
เอาเงาท่าแขนเลย
ไอตัวใหญ่นะไม่เท่าไหร่หรอกไอตัวเล็กๆดำๆนั่นแม่งโอ้ยคัน
กันงูหรือไงพี่มะนาวอาจารย์
กูน่ามาท่าแขนในปั่นเงา
อ่ะเดี๋ยว
เขาว่ากันยุงกัดเขาว่า
อีหลีละ แม่งอีหลีวะ
กันงูไง
อย่าว่าแต่ยุงเลยคนยังไม่อยากจะจับแล้ว
ก็มันเปรี้ยวนะกูถามไม่มึงกัน
อ๋อ
กูทำไม
นี่นะครับ
สูตรใหม่ใช่ไหมเนี่ย
สูตรใหม่วิธีกันยุงคือ
อีกกันยุงเอาว่าเอาแม่งถามแม่
เอามะนาวมาทาแขน
โอ้ยบ้านไหนพาทำกินแล้วบ้านนี้เนาะ
ง
<laughs>
ยุงมันชอบเปรี้ยวมันชอบแต่เลือดหวานๆมันไม่
เปรี้ยว
อ๋อ
กัดเนี่ยกัดกูแม่กัดกูแม่ยุง
นี่
มันจ่อเข้าไปข้างในที่มันบ่จัดมันบ่กันนี่เลยเหรอ
เนี่ย เจอกูวะกัดกูแม่ไม่กัดเห็นไหม
<laughs> น้ำจิ้มนะครับตีนบัว
กัดเอากัดเอาเว้ยคือจังเขาไม่พอพี่เมียเนี่ยไปยุ่งกันได้หรอกกัดกูเอากัดกูเอาเว้ย
เออด้ามไม้อันนี้มันสวยดีเนาะ มันลายสวยดีว่ะ
เอา คนไม่ตังค์ไหม ยืมก้อนนู้นเนี่ย
อย่าเชื่อผมเลยพี่
เสร็จแล้วให้แล้ว
<laughs> มาลอมมาล่อ
เบิดเลยเนี่ย
อ่ะชิม เป็นไง ขาดชูรสว่ะผมว่าขาดชูรส
สุดยอด
<laughs>
แต่ว่าเรื่องราคาเหมือนกัน
นี่ดูเตาเรา
เวลาเราไปเข้าน้ำมัน
ใครขโมยเตาเราเอามาคืนด้วยเด้อ ไม่มีเตาใช้แล้ว ทำกับข้าวยังไงเตาหายนะ
ถ้าจับได้
ไม่ได้
บอลเนี่ยมาเหมือนแล้ว
ต้มตีนบัว ไอชิ้นเล็กๆเนี้ยน่าจะเปื่อย ต้มตีนบัวนะครับ อันนี้ไม่ได้ต้มพะโล้นะตีนบัว แค่หม้อมันไหม้ เมาแล้วก็ลืมดูหม้อนะน้ำแห้ง พอเติมน้ำก็อย่างนี้แหละครับ เนี่ยฝั่งนี้มีอันเล็กอยู่ ต้มตีนบัว ที่ลานจอดรถนะครับ
เอาบอกเลยใช่พ่ออย่างเงี้ย
ตีนบัว
นี่เมื่อกี้
พอ
ฮะ
เออดูแล้ว
น้อย เมื่อกี้ก็ปล่อยให้มันไหม้ก็ไม่ต้องเบิร์นยากเลย
อันนี้มันสดๆไงสดๆ
กูจะกำลังหอมเลยไอ้บนกำลังหอมเลยตะวันไหนกำลังหอมเอาเลย
ดู
โอ้ยเปื่อยไม่เปื่อยนะครับ ต้มตีนบัวเชฟน้อย
4 ทุ่มยังวะ
<laughs> เดี๋ยวไม่เข้าคอนเซปต์ใช่ไหม
ไม่ถึงหรอก เต็มที่ก็2 ชั่วโมงแล้ว
ว่า 4 ทุ่มได้กิน
สี่ทุ่มเราลั่นระฆังไง
เต็มที่ก็2 ชั่วโมงแล้ว
นี่
แต่ถ้าได้มันหลุดเลยก็ต้องใช้เวลาแหละ ถ้าให้มันหลุดจากกระดูกเลยนะ
ใช่ถ้าเราจะใช้เวลาเราต้องเอานาฬิกามาต้มด้วย
แล้วน้ำจิ้มอะไรวะเนี่ย
เออน้ำจิ้มซีฟู้ด
เขาบอกให้เอานาฬิกามาต้มด้วย
ใส่หอยใส่อะไรไม่เคย
ไม่ครับมันจะได้เวลา
มันจะได้เวลา <coughs> ตีนควายต้ม ตอนแรกจะต้มกินน้ำใช่ไหมแต่น้ำมันไหม้ไปก่อนหม้อไหม้ก็เลยเป็นต้มแล้วมาจิ้ม
ไฟไม่มั่ว
มันบอกว่ามันรักษาการเองนะพี่บอกว่ารักษาการรักษาการยังไง
โอ้ย ดีนะกันไป
นี่ก็ กินข้าวกันครับ
มันว่ากูใส่น้ำเยอะ
ถ้าพี่ไม่ทักเร็วกว่านี้เรียบร้อย
ไฟแค่นี้มันเอามันไม่อยู่ห่วย เอาอยู่ไหม
นี่ก็ไข่เจียวอะไรก็ไม่รู้นะ
ไข่เจียวไอ้อะไร
เอา ไข่น้ำไข่น้ำมีน้ำด้วย
ไข่เจียวหอยนางรมครับไข่เจียวหอยนางรม
อันนี้ไม่ใครเกี่ยวเจ้าพญามีน้ำหน่อยช่วงนี้น้ำมันขึ้น
ครับพอแล้วเดี๋ยวไม่ได้กิน
ไข่เจียวหอยนางรมครับ
นี่ครับ
เอา
ต้มตีนวัวเราซื้อมา ทั้งหมด4ตีนนะครับ
ไม่ไอของพวกนี้ถ้ามีเวลาทำอ่ะมันอร่อยยอมรับ
นะเปื่อยๆ
มันแค่มันใช้เวลาเยอะ
ไอ้บุ้งอยู่นะมันเหมาทางร้านเลย
เราคนทำงานเราไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น
นี่ครับ <coughs> วันนี้ก็เท่านี้แล้วครับ
ถ้าไม่นั่งรอก็นั่นแหละก็คือขึ้นรถนอนอ่ะ
ต้มตีนวัว โดยเชฟน้อยแล้วก็ โอ้อันนี้ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีป่ะ
เชฟไก่เชฟไก่
<laughs> โอเค
อ่ะนั่งกินก็
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ต้มยันหม้อไหม้ครับ <laughs> เติมน้ำมันก็เลยดำ ไม่ได้สมุนไพรใช่ไหม ไม่ได้เครื่องพะโล้นะ มันไหม้ครับ
เครื่องมีเครื่องไม่รู้
น้ำมันเลยดำ
เครื่องก็รู้หน่อย